แม่งลืมเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วเป็นอะไรชอบอัดตอนเราสอบทุกทีเลยวะ
มันก็เป็นคลิปที่7เอ้ยเป็นคลิปที่7ใช่ป่าวะ
เราจะเล่นอีก93ตามั้งครับ
ใช่เกมที่7ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่เหรอมั้ง เดี๋ยวคนดูคิดถึงไงเล่นดูเยอะหน่อย
Op 4 located the bomb. Protect it.
เราก็แคร์คนดูอยู่แล้ว ใครก็ได้ทำ rotate หน่อย
กูจะทำยังไงอะ
เอาคิดดิคิด
โอ้ยไอสัตว์กูมีแต่ C4
ที่เป็นทีมที่เก่งที่สุดในโลกอะ
นั่นมัน T4
Bomb located by Op 4.
อันนี้ก็จริง
โห rotate แม่งกูนึกว่ารูหนู
ว้ายกลัวตายจัง
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะอ๋อ มึงจะลีนตรงนี้ทำไมอ่ะอ๋อข้างบน skin เหี้ยอะไร โตเป็นควายแล้วเหี้ยดูใช้ skin ดิ
บ่นเยอะจังวะ ฮะไอ้หนู
เฮ้ยมันป่าเหี้ยอะไรเข้ามา
ไอ้ ไม่ใช่มันคือกล้องของฉันเอง
กูไม่เห็นจะตกใจเลย
อย่าเชื่ออย่า
กูยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลยเหี้ยนี่ กูอยู่ในห้องอาบน้ำ
เฮ้ย
ปิงสาม
มันอยู่ไหนกันน่ะ
ปิงสามตัวหนึ่ง ร่างปลอม
เฮ้ยมันพังไอเนี่ยมันพัง ไอเนี่ย เพื่อนเราเล่นโหดอ่ะ
ไอ้กล้องมึงอยู่นิ่งๆดิ
เช่ลองบนหัวนะบนหัวมันเจาะ เช่ลองบนหัวนะบนหัวมันไม่ได้มีนี่นะ
กูอยู่ห้องที่มันเจาะแม่
เฮ้ยมันมาแล้วโอ้โหอันเฮ้ยตัวปลอมตัวปลอม
มึงไม่ได้ยินเสียงมันใช้ skill หรือไง
โอ้ไว้ชนะแล้วเนี่ย แปลกๆมันเข้าห้องนู้นด้วยห้องนี้มันตีไม่เข้า
มันเข้าช้าจังวะ
ลองบีอ่ะมันจะเข้าบี
มันจะล่อตัวเข้าบีไว้แล้วมันจะ
ช่วยบีเลยช่วยไปช่วยบีเลยช่วยบีเลยเดี๋ยวดูให้
15 seconds. 10 seconds to go.
โอ้ยเหี้ยมันพัง
5 seconds to go. Op 4, last operator standing.
โอ้ย
Time limit
โอ
ชนะแบบไม่
expired.
้
ต้องทำอะไรนะครับนี่คือความฉลาดของเรา
เพื่อนทำหมดมึงไม่ได้ทำอะไรเลย
ถ้าเรายืนตำแหน่งให้ดีนะฮะเราไม่จำเป็นต้องเอาตัวลงไปเล่นในหมากที่เรารู้ว่าเราอาจจะเจ็บตัวได้ เป็นอีกหนึ่งทริคเล็กๆน้อยๆนะครับจากผมเอง ซึ่งทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้กับตัวเองในชีวิตประจำวันได้
พูดที่อะไรเยอะแยะไอ้สัตว์
เออบอกว่าให้กันตรงนี้อายเขา
Secure the area. Keep the bombs protected.
มึงมาช่วยกูลีนหน่อย
เรื่องคิดอยู่ต้องทำอะไร
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
โหจนตอนนี้แม่งก็ยังลีนไม่เสร็จ
10 seconds. 5 seconds left. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
ฟิว ฟิวหรือมอนเทจวะ ฟิวมึงลองหลัง
หน้าต่างมันมีอย่าพีคนะมันมีแก๊สมันมีแก๊ส
โอ้ยเหี้ยมัน แก๊สมันย้ายไปอยู่ประตูนู้นแล้วไอ้เฮ้ย
เข้าไม่ได้หรอกเราแน่นมากไป
เอ้ายิงเพื่อนตัวเอง
เอ้า โอ้ถ้ามันไม่เปลี่ยนแผนก็เข้าไม่ได้ มันไม่มาจริง เอ้าเพื่อนตายได้ไงตัว
ไม่รู้ไม่ได้ดู
ต้องตอบว่าโดนยิง
Your location has been compromised.
หน้าต่างตรงคับขัน
เฮ้ยมาแล้ว
ดู
อุ้ยพลาดจังเลยทำไงดีเนี่ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ยกูกำลังดูเหี้ย อะไรอยู่
Last operator standing.
โอ้แล้วมันน็อกไปหนึ่งแล้วอ่ะ กูแดง
15 seconds.
ชนะนั่นนี่ทำเป็นเล่น
เอาให้เอาให้
One op 4 remaining.
ร้อย เลือดเหลือหนึ่งเอา
เอ้า
Friendlies victorious.
เอ้า
Hostiles
เอา
โดนหนามตายโคตร
eliminated.
อ๋อเพราะเลือดมันเหลือน้อยมากเลือดมันเหลือน้อยมากครับเลือดมันเหลือน้อยมากจากคนที่ยิงน็อกไว้อย่างผมเองนะครับท่านผู้ชม
โง่
นี่นะเป็นการแสดงให้เห็นว่า
เนี่ยเรียกว่ายิงเลย
ถึงแม้ว่า ตัวเราจะไปแล้วเนี่ยแต่ถ้าเราวางแผนดีเราตายเราก็จะ
โอ้ยโอ้ยคนโดนแบนตึมอ่ะ
ทำไมโปร
เก่งเกินเหมือนกูไง
ไม่น่าใช่
อ่ะฟอเรสซื้อมาก็ใช้เลย
ขออนุญาตเล่นเร็วเลยละกัน
เฮ้ยดู skill เพื่อนเราเอ้ย skin เพื่อนเราดิ Halo อ่ะเกม Halo อ่ะ มันใช่ skin ปะวะ
สเลดเหรอ
เออ
We need to locate a bomb.
ต้นหอม
มีขับขันนะ
มีมิล่า
10 seconds to insertion. Be advised your drone has located a bomb. 5 seconds.
เฮ้ยกล้อง ฉันโคตรเนียนอ่ะ
Located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
ตัวกูมันใช้ยังไงนี่
ก็กดแล้วก็เล่นโดนไป ทีนี้ อุ้ยเจ็บเลย
มันมีตัวนี้มันชื่อแบบมิลาเหรอ
มิล่า โหเรียกแล้วคนไทยเลยพี่ตา ไม่มีใครเล่นอยู่หลังกระจกเช่
มีดิ
ตรงบันไดสองตัว อ๋อเออว่ะ คนละที่กันนี่หว่า
มันยิงกับกูอยู่นี่ โดนใช้ไงอะคือใช้เลยเหรอ
ก็คือใช้ปุ๊บแล้วก็ปาไปใช่ไหมทีนี้พอปล่อยมันปุ๊บมันก็จะระเบิดมันก็จะนับเวลาของระเบิดตัวเอง
แล้วมันบังคับได้ไหมนี่
ได้เล่นเหมือนเดิมปกติ
อ้าว ฟินกูเสียวหัวตัวเองเนี่ย
ไม่ต้องเสียวเล่นเลยเล่นโดนเลยเล่นโดนให้หน่อยเล่นโดนให้หน่อย
มันปาไม่ได้อะมันต้องอยู่บน
เปิดนะ เปิดนะอุ้ยเช่เช่ขอโทษเช่กลับมาก่อนเช่
โอ้ยเฮ้ย แม่ง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตัวแม่ง เรื่องมากชิบหายกูวางโดนที่เอียงๆก็ไม่ได้ อะไรเนี่ย กับเพื่อนปิงหนึ่งตัวหนึ่ง กับเพื่อนอีกตัว มุม เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ยมันอ้วนเกิน ว่ะ
Friendly operator remaining. Op 4 last stop standing.
เฮ้ยทำเป็นเล่น
โอ้ยชนะแล้วมอนตี้ ชนะแล้วชนะแล้ว มอนตี้แผ่นนี้โคตรโกง
แต่เรายังไม่ได้แผนนะเว้ย
จีจีเลยจีเลยจี เออ
โอ้โหเกือบตายครับ
ต่อให้ไอ้ต่อให้ก่อน
15 seconds.
ลาก
ต่อให้ยิงไม่โดนด้วยนะตอนแรก
Friendly mission successful.
โอ้มันแบบ ชนะ ไอ้ชุดมันเท่จังวะ อุ้ยโอ้ easy มาเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับน้อง
จริงครับท่านผู้ชมก็ดูไว้นะครับ นี่คือสิ่งที่ไม่ดี มึงมัน ready to play อะไรฟิน
อะไรครับ ที่เลดี้เพย์เลย
ของคนอื่น กูได้แพ็คยังเนี่ย
เนี่ย นี่ครับก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับในการที่จะมาว่า
ยังไม่ได้แพ็คอยู่ดี
คุณจะต่อหรือจะพอแค่นี้ครับ
ไม่รู้ครับ
ไอ้ที่เราวงล้อเร็วต่อหรือพอ
ไม่รู้
วงล้อดิ
วงร้อยอะไร
วงล้อสุ่มไง
มึงก็ทำดิ ปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน
ครับ